สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องทัวร์ลงแม่ใหญ่หันยโสธร เหตุเพราะไปโพสต์บอยศิริชัยและแอนอรดี FC หาว่าไปแขวะศิลปินในดวงใจ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เรื่องดราม่าเกิดขึ้นกับยายหันยโสธรหรือเพจ สถานีหมอลำอีสานที่ไปแชร์คลิปของบอยศิริชัยและแอนอรดีที่ไปออกรายการปากโป้งและมีคนไปแชร์กว่าพันแชร์และเข้ามาคอมเมนต์จน ยายหัน ได้ลบโพสต์ดังกล่าวมี FC บางคนมองว่าเป็นการแขวะ บอยศิริชัยและแอนอรดีจนยายหันต้องออกมาไลฟ์สด ในเพจ สถานีหมอลำบอกว่าการโพสต์ คลิปของแอนอรดี รูปภาพแอนอรดีกับบอยศิริชัยการติดตามศิลปินสองคนนี้มาโดนแล้ว บ่แม่นเพิ่งโพสต์เป็นการเชียร์เพราะสองศิลปินหูจักกันอย่างดีบ่ว่าแอนอรดีหรือบอยศิริชัยแต่ มี FC บางคนมองว่าเป็นการแขวะ หรือบอกว่าการที่บอยศิริชัยกับแอนอรดี สิมา แต่งงานกันหรือเป็นแฟนกันบ่น่าสิเป็นไปได้แต่ในไลฟ์สดของแม่ใหญ่หัน มีบอยศิริชัยเข้ามาโพสต์เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าใช้ชีวิตการศิลปินมาโดนตอนนี้ก็อายุสามสิบห้าปีแล้ว หูแล้วว่าจิตใจของเจ้าของเป็นจั่งใดและท้ายที่สุดก็บอกว่าเป็นแฟนกับแอนอรดีก็หายสงสัยไปสำหรับ แฟนๆบอยศิริชัยแอนอรดีโดยเฉพาะ คนที่ ชื่นชอบบอยศิริชัยเป็นการส่วนตัวหรือชื่นชอบแอนอรดีเป็นการส่วนตัว บางเทื่อเห็นศิลปินสองคนมาจับคู่กัน ก็คือกันกับ ถูกแย่งของฮักหรือบ่อยากให้คู่นี้เป็นแฟนกัน แต่ในเมื่อบอยศิริชัยได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าแอนอรดีเป็นคู่ฮักกันแบบนี้แล้ว เฮาก็สิเห็นคอนเทนต์ต่อไประหว่างบอยศิริชัยและแอนอรดีอาจสิเห็นการประกาศหมั้นกันการประกาศแต่งงานกันหรือแม้กระทั่ง สิมีทายาทกันตอนใด เคลื่อนกับคู่ของ แพรวพราวแสงทองพยาบาลฟินแลนด์ กระปังกันต่อไปการจับคู่ของแอนอรดีและบอยศิริชัยเป็นคู่ฮิตคู่ปังกระแสดีอีหลี การมาสร้างคอนเทนต์ร่วมกัน เป็นคู่จิ้นกันปังขนาดนี้ ต่อไปในอนาคตการสร้างคอนเทนต์ร่วมกันในฐานะคู่ฮักกันสิปังขนาดใด เฮาก็ค่อยมาติดตามกันต่อไป ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใด สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ